หมดแทบจะไม่เหลือ <laughs> นี่คำสุดท้ายแล้วนะ
อร่อยมากเลยครับ
สิบนาทีผ่านไป
อืม อืม
อร่อยอยู่ตรงนี้ครับผม
อ่ากลับมาแล้วนะครับ Champ yummy ก้อยเหมือนเดิมเก็บงาน แต่วันนี้เปลี่ยนเชฟนะ อ่า สั่งตรงมาจาก เวียดนามนะคนนี้เพิ่งไปรบกลับมาจากเวียดนามนะ คนนี้เคยก้อยอุรังอุตังมาแล้วนะครับตอนไปรบ ที่เวียดนามนะ
ผมบอก
นี่ก็แจวนะ นี่ซอยจุนะ อืม นี่จานท่อมนะนี่นะ มีเครื่องในด้วยนะวันนี้นะตับด้วยนะ คำใหญ่ๆโตๆหน่อยนะ อืมคำตาเหลือกอีกแล้ว นี่นะก็กินกันแบบนี้แหละกินง่ายๆบ้านๆ นี่นะภูผานะ คำตาเหลือกหน่อยนะครับ อืม ตัวเมียตัวผู้ครับวัวเนี่ย
ต้องกินตับมันมันโมโหต้องกินเนื้อ
อ๋อต้องกินเนื้ออ๋อ โอ้มีลวกด้วยนะครับ อ่าคำใหญ่ๆโตๆนะครับ เอาว่าไม่มีใครพูดกับใครเลยนะเวลานี้นะ <laughs> ไม่มีใครพูดเลยนะครับ เข้าเย็บเข้าเย็บอย่างเดียวนะหาทางเข้าอย่างเดียวนะนี่ ตับก็มีจุก็มีนะอ่า คนหนึ่งซอยคนหนึ่งจุนะครับ นี่เป็นประเพณีเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะเลือดสดๆนะ อ่าทำการมาเลือดแล้วนะ เสร็จแล้วก็ ผักโรยผักชีต้นหอม อ่า หวดลงไปเลยนะ อ่าแบบนี้เลยนะ อ่าโคเลโคเลนะจะทำการโคเลโคเลนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่านี่นะครับ อ่าชิมชิมชิม เยอะ
ผ่านนะ
ยังไงเลย
ได้อยู่ได้แล้ว
ได้แล้วเยอะเลยเยอะเลย
ได้ไงสาว
เฮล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 ครั้งอ่าอันนี้เราก็แบ่งมาคั่วนะครับนี่นะ เชฟนาดของเรานะ นี่สั่งตรงมาจาก
ช่องจอม
ช่องจอมเลยนะครับ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การคั่ว
อ่าอยู่ที่การคั่วไม่เกี่ยวกับการปรุงนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ
แม่แซ่โอ้
ที่นั่งไม่พอนะต้องเคลียร์ที่นั่งนะ ใช้การเย็บเอานะเข้าเย็บเข้าเย็บนะครับ
การเลยมามามา
อ่านี่นะคั่วร้อน อืม อ๋อนี่นะบรรยากาศไม่รู้นะงานนี้นะ นี่นะของ กับแก้มนะนี่ของแจวนะของแจวนะ
ไอ้โอ้ย
นี่นะบรรยากาศ
ว่าน่ะ เดี๋ยวนะ ว่าเดี๋ยวนี้นี่
อ่า กินกันแบบนี้เหมือนกินที่บ้านงานนะแต่ว่าไม่ใช่ พวกเรากินแบบนี้ทุกวัน ถ้ามีเก็บงานนะทุกวัน วันนี้ดูนิ้วเลยนะถึงขั้นได้ดูนิ้วเลยนะ นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Champ yummy ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ กินบ่อยแล้วนะก้อยกับคั่วต่อไปจะกินอ่อมแล้วนะ อ่าต้องมีอ่อมนะรอบต่อไปนะครับ อ่อมม้ามนะสดๆอ่อมม้าม ใส่ดีขมๆ ขอลาไปกับบรรยากาศ อันโหยหิวนะ อันหิวโหย หมดแทบจะไม่เหลือนี่คำสุดท้ายแล้วนะ
อร่อยมากเลยครับ สิบนาทีผ่านไป
อืม อืม
อร่อยอยู่ตรงนี้ครับผม
ใช่
เลียเลีย มาถอยสด
อืมมาเถอะมาเถอะอืม
ต้องหูบอกว่าคอยเทส
<laughs> ไม่เหลือแล้วนะแป๊บเดียว
นะครับ
เพียงเท่านี้
แค่นี้
อ่ะไม่มีอะไร
ใหม่คลิปหน้านะครับ
อ่ะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
ครับยังไม่
ไอ้
โอเค